ในตัวเมืองไซยบุรี โน่นโน่น
อะไรอันนี้อะไรข้าวจี
เออขายข้าวจี่
ข้าวจีอะไรนะเตรียม
นี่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  เออ เนี่ยครับข้าวเป็นแบบนี้ที่เขาขาย
เตรียมทำ
นี่นะครับ สาวๆก็ เล่นสาดน้ำกันไม่เลิกครับ เย็นมากแล้วก็ยังเล่นกันอยู่นะครับเนี่ย ที่เมืองไซยบุรี
แล้วมึงจะกินข้าวที่ไหน
เล่นกันหน้าธนาคารพงสวรรค์เลย
มึงกินข้าวที่ไหน
อืม ซื้อซิมก่อน
ฮะ ซื้อที่ไหน
อืม
ข้ามข้ามอะไร
มีร้านตัดผมนะครับ
นะเดี๋ยวโดนรถน้ำเกียดรถ